กะเทยเฮเลน ฉะคนรุมด่าแมทไม่หยุด แม้นางเอกดังร่ำไห้ขอโทษแล้ว กะเทยเฮเลนครับฉะคนรุมด่าแมท ภีรนีย์หลังจากที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ครับออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจทุกประเด็นดราม่าและยังน้ำตาคลอขอโทษที่ตัวเองทำให้ครอบครัวสงกรานต์เตชะณรงค์และครอบครัวแอปทักษอรต้องเดือดร้อนไปด้วยแต่ก็ไม่วายครับโดนชาวเน็ตรุมวิจารณ์กระหึ่มโซเชียลล่าสุดครับเฮเลน ปวรากระเทยคนดังได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมเตือนสติคนที่รุมด่านางเอกสาวแมท ภีรนีย์ว่าตอนนี้อีกฝ่ายออกมาขอโทษแล้วให้อภัยกันและกันเสพข่าวบันเทิงอย่าจริงจังกันมากเกินไปเอาละนะจริงๆจะพูดตั้งนานแล้วไหนๆก็ไหนๆขอพูดบ้างโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับน้องแมทเลยแต่ชอบการแสดงของน้องตั้งแต่เล่นเรื่องแรกๆแล้วจริงๆน้องเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีรักโลภโกรธหลงเหมือนกับพวกเราเราอาจจะมีบางครั้งที่โดนภาวะกดดันมากอาจจะมีอารมณ์ที่ระงับไม่อยู่ซึ่งมันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบซึ่งเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนเพียงแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้ทำต่อหน้าสื่อในฐานะที่เป็นคนเหมือนกันอาจจะทำให้หลายๆคนไม่ชอบคนส่วนใหญ่จะไม่ชอบคนตรงๆหรอกแต่วันนี้น้องเขาก็คิดได้และออกมาขอโทษแล้วน้องเขาคงคิดอะไรได้หลายๆอย่างแล้วล่ะอย่าไปจงเกลียดจงชังเขาเลยอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยไปเถอะถ้าการเกลียดแมทแล้วทำให้ควันพิษหายหรือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็ทำไปเถอะคือบางทีการเสพข่าวบันเทิงก็เสพให้เป็นบันเทิงอย่าไปจริงจังมากเอาเวลาไปทำมาหากินกันดีกว่าไหมน้องเขาต้องทำมาหากินจะให้เขาไม่มีอนาคตเลยเหรออันนี้เกินไปไหมคนไทยด้วยกันทั้งนั้นลองคิดดูถ้าแมทเป็นลูกหลานพวกเราเราจะทำยังไงตักเตือนได้วันหนึ่งคุณเคยชอบเขาแต่เมื่อวันที่เขาพลาดเราจำเป็นไหมต้องเหยียบให้เขาจมธรณีเลยเหรอแมทจะต้องไม่มีที่ยืนใช่ไหมให้อภัยไม่ได้เพราะอะไรวันนี้เขาออกมาขอโทษแล้วให้อภัยกันเถอะนะคะจริงๆไม่ได้อยากมายุ่งเลยแต่ครั้งนี้ขอนิดนึงนะคะเขาปิดเราก็อยากให้เปิดพอเขาเปิดก็ไปเกลียดเขาสรุปแล้วเขาต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพวกเรา แฮชแท็ก กระเทยว่าไงเสพข่าวบันเทิงไม่ใช่เสพข่าวอาชญากรรมและนี่ก็เป็นข้อความของกระเทยคนดังอย่างเฮเลน ปวราที่ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองไว้ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเราครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมสร้างความคิดเห็นกันครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ